ที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาช้างป่าที่กุยบุรีนะครับเพราะว่านอกจากที่ประจวบแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ประสบปัญหาใกล้เคียงกันนะครับประเด็นแรกก่อนเลยต้องเรียนว่าสิ่งที่กุยบุรีทำนั้นเป็นพื้นที่ที่แตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าเราได้รับความร่วมมือจากทั้งภาคเอกชนมาด้วยนะครับที่เรียกกันว่า กุยบุรี Early Warning System Smart Early Warning System เนี่ยนะครับที่ผ่านมานะครับแน่นอนมีจุดที่ยังบอดอยู่นะครับเพราะว่าช้างเนี่ยพวกเราทราบกันดีว่าเป็นสัตว์ที่ มีสติปัญญาแล้วก็มีความคิดนะครับไม่แพ้มนุษย์เลยอย่างเช่นกล้องเนี่ยปัจจุบันนะครับในระบบ Early Smart Warning System เนี่ยมีอยู่ 25 จุดนะครับ ทุกๆประมาณ 2 อาทิตย์เจ้าหน้าที่ของกรมเนี่ยจะต้องไปย้ายจุดติดตั้งเพราะว่าพอช้างเขาเดินแล้วสักพักหนึ่งมีหน่วยผลักดันนะครับให้เขากลับไปเนี่ยเขาก็จะจำได้ว่าอ๋อถ้าเส้นทางนี้เขาเดินแล้วเนี่ยมีคนมาไล่เขามาผลักดันเขากลับเขาก็จะเปลี่ยนเส้นทางดังนั้น 25 กล้องของที่กุยบุรีเนี่ยซึ่งอยู่ในบริเวณหมู่บ้านย่านซื่อพุบอนแล้วก็บ้านรวมไทย3หมู่บ้านเนี่ยนะครับจะได้รับการต้องปรับอยู่ตลอดเพื่อเป็นการป้องกันให้ไม่ให้ช้างเนี่ยเขาจำแพทเทิร์นของการผลักดันเขากลับเข้าไปในป่าได้อันนี้ถามว่า ถ้าหากว่าทำแล้วระบบรั้วนะครับจะสามารถแก้ไขได้มากน้อยแค่ไหนคืออย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าช้างเนี่ยการกันไม่ให้เขาออกกับการดึงเขากลับนะครับก็จะ มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับท่านประธานปัจจุบันเราพูดกันถึงการใช้รั้วบางคนก็พูดถึงใช้ผึ้งด้วยนะครับบางคนก็จะขุดคูในการที่จะไม่ให้ช้างออกมาแต่ก็ขออนุญาตเรียนว่าด้วยความที่ช้างเนี่ยเขามีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเนี่ยท้ายที่สุดแล้วนะครับจะเป็นรั้วหรือจะเป็นคูหรือจะเป็นอะไรเนี่ยก็จะสามารถกันเขาไว้ได้ชั่วระยะหนึ่งนะครับในระยะยาวเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นตามที่พระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่9ล้นเกล้ารัชกาลที่9นะครับในการที่จะต้องดึงช้างกลับเข้าไปอยู่ในป่าดังนั้นนอกจากที่กุยบุรีเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ที่อ่างฤาไนนะครับภายใต้โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ที่พระองค์พาท่านได้ส่งเป็น ลงมาดูด้วยตนด้วยพระองค์เองเนี่ยนะครับได้มีการทางกระทรวงเนี่ยได้ เพิ่มนะครับศักยภาพของบ้านช้างคือทำให้บ้านเขาเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นมีหญ้าที่เขาอยากกินมีอาหารที่เขาอยากกินรวมทั้งมีการสร้างแหล่งน้ำด้วยนะครับเพราะว่าการสร้างรั้วเนี่ยถ้ามองในมุมกลับกันมองในมุมของช้างนะครับเวลาช้างออกมารุกที่ของพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ว่าเวลาคนเราไม่มีของกินเราเข้าป่า นะครับรั้วที่สร้างขึ้นมา กันคนไม่ได้กันคนให้เข้าป่าไม่ได้แต่กันช้างไม่ให้ออกจากป่า มาทำร้ายเรือกสวนไร่นาได้ดังนั้นวันนี้หัวใจสำคัญก็คือการจะทำอย่างไรให้คนอยู่ส่วนคนแล้วก็ช้างอยู่ส่วนช้างเมื่อก่อนนะครับปริมาณประชากรในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 20-30 ล้านเท่านั้นนะครับแต่ว่าวันนี้พอด้วยปริมาณประชากรที่เพิ่มขึ้นพี่น้องเกษตรกรมีปริมาณมากขึ้นพื้นที่ที่ทำเรือกสวนไร่นามีเพิ่มมากขึ้นนั้นเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะเข้าไปใกล้บ้านของช้างเข้าไปทุกทีทุกที เวลาคนเราไม่มีอาหารกินก็จะเข้าป่าหาของนะครับแต่ว่าพอช้างก็เช่นกันพอช้างเนี่ยพอมีคนบางกลุ่มต้องใช้คำว่าคนบางกลุ่มนะครับเข้าไปในป่าแล้วก็ไปหาของป่าบ้างบางคนเข้าไปถางป่าบ้างเนี่ยไปทำลายที่ที่ทำมาหากินของช้างเนี่ยนะครับเขาก็จะออกมาจากป่ามาหากินในที่เรือกสวนไร่นาของคนเช่นกันดังนั้นอันนี้เป็นปัญหาที่เราเห็นใจพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะดึงช้างกลับเข้าป่าแทนที่จะใช้วิธีการป้องกันไม่ให้เขาออกมานะครับก็ผมเชื่อว่า สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากพอสมควรนะครับการเยียวยาแน่นอนครับเราอยากจะเยียวยาให้ได้มากที่สุดแต่ว่า ด้วยปัจจุบันเนี่ยมีกองทุนช่วยเหลืออาหารช้างป่าแห่งประเทศไทยนะครับที่ตั้งตั้งแต่ปี 2555 นะครับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไปเนี่ย420 กว่ารายแล้วนะครับเป็นวงเงินเนี่ยเกือบ4ล้านบาทอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเพราะว่ากองทุนนี้เนี่ยได้มาจากการรับบริจาคจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับแต่ว่าหลักเกณฑ์การช่วยเหลือเนี่ยอยู่ในขั้นตอนที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกำลังปรับขั้นตอนแล้วก็เงื่อนไขในการช่วยเหลือเพราะว่าตอนนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะช่วยเฉพาะพี่น้องประชาชนเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายถ้าไม่ได้รับอนุญาตก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือตัวนี้คราวนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับเพื่อให้ครอบคลุมกรณีราษฎรที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บเนี่ยแล้วก็ให้สอดคล้องกับพรบอุทยานแห่งชาติปี 2562 แล้วก็พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับเราก็กำลังพยายามปรับเงื่อนไขให้สามารถดูแลครอบคลุมพื้นที่ที่ พี่น้องประชาชนด้วยนะครับก็ขออนุญาตตอบท่านสสเบื้องต้นที่ก่อนครับ